เรามักจะได้ยินคำพูดที่ว่า พระเจ้า มาช้า แต่ไม่เคยมาสาย คุ้นไหมครับสำหรับคำพูดนี้ แต่ถ้าพระเจ้าจะมาสายแหละครับ ผมอยากจะบอกว่า ถึงแม้พระเจ้าจะมาสาย งานของพระองค์ก็ไม่เคยล้มเหลว
CGN Thai.
สวัสดีครับพี่น้อง เราพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Living Life ผมสมศักดิ์ จิตรุ่งเรืองนิจ อยากจะนำเสนอหัวข้อพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้ จากพระคำยอห์นบทที่ 11 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 โดยใช้หัวข้อว่า ไม่เข้าใจแต่เชื่อวางใจ
ยอห์นบทที่ 11 ข้อ 1 ถึง 16
มีชายคนหนึ่งชื่อลาซารัสกำลังป่วยอยู่ที่เบธานี ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มารีและมาธาพี่สาวของนางอยู่นั้น มารีคนนี้คือหญิงที่เอาน้ำมันหอมชโลมพระองค์ และเอาผมเช็ดพระบาทของพระองค์ ลาซารัสน้องชายของนางกำลังป่วยอยู่ ดังนั้นพี่สาวทั้งสองจึงส่งข่าวไปทูลพระเยซูว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า คนที่พระองค์ทรงรักนั้นกำลังป่วยอยู่ แต่เมื่อพระเยซูทรงได้ยิน พระองค์ตรัสว่า โรคนี้จะไม่ถึงตาย แต่เกิดขึ้นเพื่อเชิดชูพระเกียรติของพระเจ้า เพื่อให้พระบุตรของพระองค์ได้รับเกียรติเพราะโรคนี้ พระเยซูทรงรักมาธาและน้องสาวของนางและลาซารัส เมื่อพระองค์ทรงได้ยินว่าลาซารัสป่วย พระองค์กลับทรงพักอยู่ต่ออีก2 วันในที่ที่พระองค์ประทับอยู่นั้น หลังจากนั้นพระองค์ตรัสกับพวกสาวกว่า ให้เรากลับเข้าไปในแคว้นยูเดียกันอีก พวกสาวกทูลพระองค์ว่า พระอาจารย์ เมื่อเร็วๆนี้พวกยิวหาโอกาสเอาหินขว้างพระองค์ให้ตาย แล้วพระองค์ยังจะเสด็จไปที่นั่นอีกหรือ พระเยซูตรัสตอบว่า กลางวันมี12 ชั่วโมงไม่ใช่หรือ ถ้าใครเดินตอนกลางวันเขาจะไม่สะดุด เพราะเขาเห็นความสว่างของโลกนี้ แต่ถ้าใครเดินตอนกลางคืนเขาจะสะดุด เพราะไม่มีความสว่างในตัวเขา พระองค์ตรัสอย่างนั้นแล้ว จึงตรัสกับพวกเขาว่า ลาซารัส สหายของพวกเราหลับไปแล้ว แต่เรากำลังจะไปปลุกให้เขาตื่น พวกสาวกทูลว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า ถ้าเขาหลับอยู่ เขาก็จะมีอาการดีขึ้น พระเยซูตรัสถึงการตายของลาซารัส แต่พวกสาวกคิดว่า พระองค์ตรัสถึงการนอนหลับพักผ่อน ดังนั้นพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาตรงๆว่าลาซารัสตายแล้ว และเพราะเห็นแก่พวกท่านเราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อท่านจะได้เชื่อ อย่างไรก็ดีให้พวกเราไปหาเขากันเถิด โทมัสที่เรียกว่าดิดุโมสจึงพูดกับเพื่อนสาวกว่าให้เราไปด้วยกันกับพระองค์เพื่อจะได้ตายกับพระองค์
เรื่องราวในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับได้กล่าวถึงครอบครัวหนึ่งที่มีมาธามารีและก็ลาซารัส และพระเยซูคริสต์ก็รู้จักครอบครัวนี้อย่างดีด้วย คนในครอบครัวนี้ ศรัทธา แล้วก็อยากจะใกล้ชิดพระองค์อยู่เสมอ และเมื่อวันหนึ่งนะครับ เมื่อลาซารัสเองนะครับป่วยหนัก ทั้งมารีและมาธาเนี่ยก็ได้แจ้งเรื่องนี้ให้พระเยซูทราบ เพราะเขามั่นใจว่าถ้าพระเยซูทราบเรื่องเหล่านี้ว่าลาซารัสกำลังป่วยหนักพระองค์จะต้อง รีบมาเพื่อจะรักษา และทุกคนก็มั่นใจว่าถ้าพระเยซูอยู่ด้วย ลาซารัสจะหายโรคและก็ปลอดภัย รู้ไหมครับว่าหลังจากที่พระเยซูทราบข่าวนี้แล้ว นะครับพระเยซูกลับพูดว่าลาซารัสเขาหลับไปแล้ว และพระองค์จะไปปลุกเขาตื่นอีกมุมมองหนึ่งนะครับน่าคิดนะครับว่า พระเยซูรู้ไหมครับว่าลาซารัสตายแล้ว พระเยซูรู้ไหมครับว่าเหตุการณ์เนี่ยจะทำให้ผู้คน ทั้งมาธามารีและชาวบ้านโศกเศร้าแต่อีกมุมมองนี้พระเยซูกำลังบอกว่า พระเยซูรู้หมด แต่รู้ว่าเป็นโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์จะทรงทำการอัศจรรย์ยิ่งใหญ่ ในการถวายเกียรติยศแก่พระเจ้า พระองค์ทรงเลื่อนเวลาที่ออกไปพบลาซารัสนะครับที่รู้ว่าลาซารัสกำลังป่วยหนัก พระองค์มีเป้าหมายชัดเจนที่เจาะจงนะครับไม่ใช่พระองค์ไม่สนใจคำร้องทูลและคำวิงวอนให้พระองค์ไปหาลาซารัสตอนที่ป่วยหนัก แต่พระองค์รู้ว่าเวลาของพระองค์เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการทำการของพระองค์ พี่น้องครับ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้เราจะคิดอย่างหนึ่งนะครับว่า คนส่วนมากเนี่ยคงจะคิดกันว่า ถ้าพระเยซูอยู่กับลาซารัสในเวลาที่เจ็บป่วย พระองค์จะรักษาได้แน่นอน แต่จะมีใครคิดนะครับว่า ถ้าลาซารัสตายไปแล้วอ่ะ พระเยซูก็ยังทำการได้ เรียกว่ามาสายพระเยซูก็ยังทำการได้ พระองค์มีฤทธิ์เดชอันยิ่งใหญ่ สามารถทำให้คนตาย ก็เป็นขึ้นจากตายได้ เราดูในหนังสือพระคำยอห์นบทที่ 11 นะครับ ข้อที่ 14 ข้อที่ 15 กล่าวไว้อย่างนี้นะครับ ดังนั้นพระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาตรงๆว่า ลาซารัสตายแล้วและเพราะเห็นแก่พวกท่าน เราจึงยินดีที่เราไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อท่านจะได้เชื่อ อย่างไรก็ดี ให้เราไปหา เขากันเถิด โอ้พออ่านถึงพระคัมภีร์ตอนนี้รู้เลยนะครับว่าที่พระเยซูไม่ได้อยู่กับลาซารัสตอนที่ป่วยหนักพระองค์มีจุดประสงค์ และพระเยซูจะไปตอนไหนไปตอนที่ลาซารัสตายแล้วด้วย แต่ทั้งหมดนี้พระองค์จะทำการยิ่งใหญ่ในการถวายเกียรติยศแก่พระเจ้า เป็นเรื่องแปลกนะครับหลายครั้งนะฮะพระเยซูพูดในแบบที่เราไม่เข้าใจ เคยไหมครับ อ่านพระคำของพระเจ้าไม่เข้าใจเลย อ่านพระคำของพระเจ้ายังขัดใจกับเราสิ หลายครั้งเราไม่เข้าใจในสิ่งที่พระองค์พูด คิดไม่ถึงว่าพระองค์จะทำการแบบนี้ แต่ถ้าทุกๆเรื่องที่พระองค์สอนทุกๆเรื่องที่พระองค์ทรงสั่ง ผมว่าหน้าที่หนึ่งของเราทั้งหลายทุกคนก็คือการเชื่อฟัง พี่น้องต้องรู้นะครับว่าราคาของการเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ มีคุณค่าสูง หรืออาจจะพูดว่าต้องลงทุนมาก การรับใช้พระเจ้า การติดตามพระเจ้า การทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอก มันเป็นเรื่องที่ต้องลงทุนหรือเป็นเรื่องที่ต้องท้าทายตลอดเวลา เหมือนกับงานนี้นะครับดูเหมือนพระเยซู สายไปเสียแล้วพอลาซารัสก็ตายแล้ว แต่งานของพระเจ้าจะสายอย่างไร พระเจ้าไม่เคยล้มเหลวแน่นอน วันนี้ขอพระเจ้าสอนเราครับจากพระคำตอนนี้ การเติบโตของความเชื่อเนี่ยเป็นคุณภาพที่พระเยซูคริสต์ต้องการให้เกิดขึ้นในสาวกที่ติดตามพระองค์ทุกคน พระเจ้าเนี่ยถนัดในการทำเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ เราคิดว่าพระเจ้าจะถนัดในการทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย แต่ผมคิดว่าความเป็นพระเจ้านั้นทำได้ยิ่งใหญ่กว่านั้น ถ้าเราเข้าใจพระเจ้าดีเราจะรู้ว่าขบวนการที่เราเดินตามพระเจ้าเนี่ย มันยากขนาดไหนมันเป็นไปไม่ได้ขนาดไหนแต่เป็นขบวนการแห่งการสร้างความเชื่อของเรา เพราะฉะนั้นชีวิตที่รู้จักกับพระเจ้าอย่างดี จะไม่คาดหวังพระองค์จะทำตามสิ่งที่เราต้องการ หรือตามความคิดของเรา ขอเปิดความคิดใหม่นะครับพี่น้อง พระเจ้าจะทำสิ่งที่ดีเสมอสิ่งที่ถูกต้องเสมอสิ่งที่อยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเสมอ เพื่อเราทั้งหลายทุกคนจะรู้จักพระเจ้ามากขึ้นและโตขึ้นผ่านการยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้าย่อมดีกว่าความคิดของมนุษย์ และทางของพระเจ้าทั้งหมดนะครับที่ถูกวางไว้ในพระคัมภีร์ เป็นทางที่ต้องใช้ความเชื่อ เป็นทางที่จะต้องเรียนรู้ เป็นทางที่ถูกกำหนดไว้ผ่านพระคัมภีร์ให้เราจัดการกับชีวิต เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างไม่มีอะไรเลยนะครับ ที่เป็นของใหม่ที่เราจะต้องตกใจกลัว ทุกๆอย่างที่ผ่านมาแล้วตลอด 2,000 ปี ผ่านมาแล้วกับผู้ที่ เชื่อในพระเยซูคริสต์ก็จะเป็นสิ่งที่กำลังสอนเราและให้เราทั้งหลายทุกคนมีมุมมองในการที่จะเดินผ่านสิ่งเหล่านี้ได้ วันนี้จงมั่นใจนะครับ ทุกเรื่องในพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่จะเข้าใจได้แต่ทุกเรื่องที่พระเยซูคริสต์สั่งเราเชื่อใจได้และเราจะพบว่าชีวิตสมบูรณ์เพราะการเชื่อฟังนั่นเอง เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน สรรเสริญพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ พระเจ้าผู้ทำการอัศจรรย์ และพระเจ้าผู้ตเตรียมหนทางแห่งความบริบูรณ์ให้กับข้าพงทั้งหลายเสมอ วันนี้ถ้อยคำของพระองค์ กำลังย้ำให้ข้าพงทั้งหลายเห็นว่า เรื่องราวที่พระองค์ทรงกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ เป็นเรื่องที่เราทั้งหลายทุกคนจะต้องเรียนรู้ และเติบโต โดยเฉพาะยิ่งการใช้ความเชื่อ พระเยซูคริสต์ทรงทำการได้ทุกสิ่ง แม้แต่คนที่ตายไปแล้ว พระองค์ก็ทำให้เป็นขึ้นจากความตาย หรือแม้แต่พระองค์เองที่ได้สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ในวันที่3พระเยซูคริสต์ก็เป็นขึ้นมาจากความตาย ขอให้ข้าพงทั้งหลายเข้าใจถึงอัศจรรย์ของพระองค์และพระประสงค์ของพระองค์ที่ข้าพงทั้งหลายจะเติบโตขึ้น ผ่านการเรียนรู้ถ้อยคำแห่งพระคัมภีร์ เพื่อข้าพงทั้งหลายทุกคนจะตั้งมั่นคงอยู่ และเป็นคนที่พระองค์จะทรงใช้การได้ เป็นแสงสว่างที่จะส่องสว่างให้กับสังคมและเป็นผู้ที่ประกาศข่าวประเสริฐแห่งพระเยซูคริสต์อย่างเกิดผลตลอดไป พระบิดาเจ้าข้า เราพึ่งพาพระองค์ และหัวใจของข้าพระองค์ทั้งหลายปรารถนาที่จะให้พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองวันนี้และทุกวันตลอดไป อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อยากเชิญชวนพี่น้องนะครับที่ได้รับชมรับฟังรายการ Living Life นี้นะครับ ได้กดไลค์กดแชร์และติดตามข่าวสารทาง YouTube และ Facebook ของ CGN THAI นะครับท่านสามารถแสดงความคิดเห็นหรือแบ่งปันพระพรที่ได้รับผ่านทางช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมคิดว่าสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังจากรายการ Living Life จะเป็นพระพรกับพี่น้องทุกๆคนและขอพี่น้องได้มีโอกาสที่จะอธิษฐานเผื่อนะฮะทีมงานนะครับและถวายทรัพย์เพื่อเป็นพระพรให้กับคนอื่นอีกมากมายขอพระเจ้าอวยพระพรครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ